สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thailand Story Today อีกครั้งนะครับเพื่อนๆครับปกติเวลาเราดูหนังสงครามเราจะเห็นฉากระเบิดตุ้มตามกระสุนปิวว่อนหรือพระเอกแบกปืนฝ่าดงกระสุนแบบเท่ๆใช่ไหมครับแต่เชื่อผมเถอะครับว่าภาพยนตร์ที่ว่ามันยังเทียบไม่ได้เลยกับเหตุการณ์จริงที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้เมื่อช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาครับวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางกองทัพบกไทยหรือ Royal Thai Army ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอหนึ่งออกมาเป็นคลิปที่ทำเอาโซเชียลมีเดียทั้งไทยและต่างประเทศต้องหยุดดูเพราะนี่ไม่ใช่การซ้อมรบแต่มันคือของจริงครับภารกิจที่ต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อน้ำตาและยุทธวิธีที่ล้ำสมัยจนแม้แต่เพื่อนบ้านสายโหดอย่างเวียดนามที่ขึ้นชื่อเรื่องการรบยังต้องออกมาคอมเมนต์ยอมรับในฝีมือทหารไทยวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกทุกซอกทุกมุมของปฏิบัติการนี้แบบม้วนเดียวจบฟังเพลินๆแต่ได้สาระครบถ้วนครับก่อนจะไปถึงฉากบูระห่ำเรามาปูพื้นฐานกันนิดหน่อยครับว่าทำไมต้องเป็นเนิน หกเจ็ดเจ็ด เนิน หกเจ็ดเจ็ด เนี่ยตัวเลขมันคือความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับตั้งอยู่ที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีภูมิประเทศแถบนั้นบอกเลยว่าโหดหินสุดๆเป็นเทือกเขาสูงชันป่าทึบเปรียบเสมือนกำแพงธรรมชาติกั้นระหว่างไทยกับกัมพูชาครับเรื่องของเรื่องคือในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ตรงนั้นมันตึงเครียดสุดๆครับมีรายงานการลุกล้ำและการปะทะกันตลอดจนนำไปสู่ความสูญเสียครั้งใหญ่ของพี่น้องทหารพรานและทหารราบด้วยเหตุนี้เองทางกองทัพบกจึงตัดสินใจส่งหน่วย SOTF ซึ่งก็คือชุดปฏิบัติการรบพิเศษนั่นเองครับภายใต้การนำของพลตรีเสด็จอาคาจักรผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่หนึ่งเข้าไปเคลียร์พื้นที่และภารกิจสูงสุดคือต้องนำธงชาติไทยกลับไปปักที่ยอดเนินให้ได้ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับแค่เห็นภูมิประเทศที่เป็นป่าเขาและหน้าผาสูงชันขนาดนั้นแค่เดินตัวเปล่ายังลำบากแต่นี่ทหารเราต้องแบกอุปกรณ์แบกอาวุธแถมต้องระวังระเบิดทุกฝีก้าวผมนับถือหัวใจท่านผบ.และทหารทุกนายจริงๆครับที่กล้ารับภารกิจเสี่ยงตายขนาดนี้เพื่อพวกเราคนไทยทีนี้สิ่งที่ทำให้คลิปนี้กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกไม่ใช่แค่ภาพการยิงปะทะกันนะครับแต่มันคือการผสมผสานระหว่างความดิบเถื่อนของภูมิประเทศกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวจนน่าตกใจครับอย่างแรกคือเรื่องของโดรนครับในคลิปเราจะเห็นการใช้โดรนอย่างหนักหน่วงมากทั้งโดรนลาดตระเวนหาข่าวและที่ฮือฮาที่สุดก็คือโดรนติดระเบิดหรือโดรนพลีชีพครับซึ่งนักวิเคราะห์ต่างชาติหลายสำนักอย่างเช่นฟังเกอร์ ห้าสามศูนย์ ถึงกับออกปากชมเลยว่ากองทัพไทยปรับตัวเข้ากับสงครามยุคใหม่ได้เร็วมากไม่ต่างจากสมรภูมิระดับโลกอย่างยูเครนและรัสเซียเลยอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือภาพทหารไทยปีนบันไดชันเกือบ เก้าสิบ องศาครับเพื่อเข้าตีข้าศึกจากทิศทางที่เขาไม่คาดคิดเพื่อนๆลองจินตนาการตามผมนะครับต้องแบกปืนแบกเป้ปีนบันไดลิงสูงเสียดฟ้าและต้องระวังข้าศึกยิงสวนลงมาด้วยและยังมีอีกหนึ่งปริศนาในคลิปครับคือรถคันหนึ่งที่วิ่งฝ่าดงระเบิดหลายคนตอนแรกก็คิดว่าเป็นหุ่นยนต์ เอ ไอ หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วคุณวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารคนดังได้เฉลยครับว่ามันคือรถดัดแปลงฝีมือคนไทยนี่แหละที่ใช้บรรทุกระเบิดทำลายเครื่องกีดขวางเพื่อเปิดเส้นทางฝ่าดงระเบิดและลวดหนามให้ทหารราบเข้าตีครับตรงนี้ผมมองว่ามันสะท้อนถึงภูมิปัญญาไทยที่ดีมากนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงๆจากเมืองนอกเสมอไปแต่เรารู้จักประยุกต์ใช้สิ่งที่มี เพื่อ save ชีวิตทหารของเราให้ได้มากที่สุด อันนี้ขอชื่นชมทีมช่างและทีมวิจัยของกองทัพเลยครับ แต่เพื่อนๆครับ สงครามมันไม่เคยปราณีใคร และชัยชนะมักมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ ในคลิปและการรายงานข่าวระบุชัดเจนครับว่า ภารกิจกู้ชาติครั้งนี้ เราต้องเสียทหารกล้าไปถึงสี่นายได้แก่จ่าสิบเอกดำรงเกียรติแก้วกระจ่างจ่าสิบเอกทวีรัตน์รัตนบุรีพลทหารมุสตากีมแจ๊มะ และพี่น้องทหารราบอีกหนึ่งนาย ภาพธงชาติไทยที่คุมร่างวีรบุรุษภาพของเพื่อนทหารช่วยกันแบกร่างไร้วิญญาณลงจากเขา และข้อความที่เขียนไว้อาลัยบนธงชาติ มันคือเครื่องเตือนใจของพวกเราทุกคนครับ ว่าอธิปไตยที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ได้มาฟรีๆแต่แลกมาด้วยลมหายใจของพวกเขาเหล่านี้ครับ ผมขอสดุดีวีรกรรมของพี่ๆทหารทั้งสี่นายด้วยหัวใจครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่น่าสนใจมากๆครับเพื่อนๆ เคยสงสัยไหมครับว่าเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามที่เขามีกองทัพที่เข้มแข็ง ผ่านสงครามใหญ่ๆมาโชกโชน เขาคิดยังไงกับคลิปปฏิบัติการของไทยครั้งนี้ ปกติแล้วคอมเมนต์จากเวียดนามมักจะมีความภูมิใจในกองทัพตัวเองสูง และชอบเปรียบเทียบกับไทยอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ แต่กับคลิปนี้บอกเลยว่าคดีพลิกครับ ส่วนใหญ่กลับเป็นไปในทิศทางชื่นชมและยอมรับในความทันสมัยของทหารไทยอย่างน่าประหลาดใจ ผมได้รวบรวมและแปลคอมเมนต์ที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ ลองไปฟังกันดูครับว่าเขามองเรายังไงบ้าง มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับ ต้องยอมรับว่าอุปกรณ์ของทหารไทยยุคนี้ทันสมัยมาก เสื้อเกราะปืนดูมาตรฐานตะวันตกหมดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ ยุทธวิธีการใช้โดรนของไทยถือว่าก้าวหน้ามากในอาเซียน พวกเขาเรียนรู้จากสงครามยุคใหม่ได้เร็ว คอมเมนต์ต่อมาครับ การปีนหน้าผาขึ้นตีแบบนั้นถ้าใจไม่ถึงทำไม่ได้หรอก นับถือใจทหารไทยหน่วยนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ รถเปิดทางทุ่นระเบิดนั้นไอเดียดีมาก เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง ป้องกันชีวิตทหารไปได้เยอะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ดูจากการเคลื่อนที่ยิงแล้วหลบเข้าที่กำบัง ทหารไทยฝึกมาดีมาก ไม่ใช่แค่ยืนยิงมั่วๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ เนินเขาชันขนาดนั้นการรบยากลำบากมาก ใครยึดที่สูงได้ก็ได้เปรียบ แต่ไทยบุกขึ้นไปยึดคืนได้ถือว่าเก่ง คอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยมีงบประมาณทหารเยอะกว่าเรา ไม่แปลกที่อุปกรณ์ส่วนบุคคลจะดูดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาครับ ชอบที่ผบ.ลงไปคุมภารกิจเองในสนามรบ นี่คือผู้นำที่ลูกน้องจะยอมตายถวายชีวิตให้ คอมเมนต์ต่อมาครับ หน่วยรบพิเศษ SOTF ของไทยดูมีความเป็นมืออาชีพสูงมาก เทียบกับพวกเรนเจอร์ของอเมริกาได้เลย คอมเมนต์ต่อมาครับ พวกเราชาวเวียดนามอย่าประมาททหารไทย พวกเขามีทั้งเทคโนโลยีและประสบการณ์การรบตามแนวชายแดน คอมเมนต์ต่อมาครับ การใช้ยุทธวิธีการรบผสมกับโดรนมันกลายเป็นยุทธวิธีที่สมบูรณ์แบบ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ จากอดีตทหารเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาครับ ปืนกลหนักที่ยิงกดฝ่ายตรงข้ามดูทรงพลังมาก เสียงในคลิปน่ากลัวจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยพัฒนาโดรนคามิคาเซ่ใช้เองหรือเปล่า ถ้าใช่น่ากลัวมากสำหรับเพื่อนบ้าน คอมเมนต์ต่อมาครับ เห็นธงชาติคลุมร่างทหารแล้วเศร้าใจ ทหารคือผู้เสียสละที่แท้จริง คอมเมนต์ต่อมาครับภูมิประเทศแบบป่าเขาทหารอาเซียนจะชำนาญที่สุดฝรั่งมาคงร้องไห้คอมเมนต์ต่อมาครับถึงแม้ไทยจะไม่มีประสบการณ์สงครามใหญ่เท่าเวียดนามแต่การปะทะตามแนวชายแดนแบบนี้ช่วยลับคมเขี้ยวเล็บของพวกเขาได้ดีมากคอมเมนต์ต่อมาครับชุดพรางของทหารไทยดูกลมกลืนกับป่าดิบชื้นบ้านเรามากคอมเมนต์ต่อมาครับกองทัพเราควรดูตัวอย่างเรื่องนำโดรนมาใช้ในการรบแบบไทยบ้างคอมเมนต์ต่อมาครับเนินหกเจ็ดเจ็ดจำชื่อนี้ไว้มันคือสมรภูมิเลือดของทหารไทยคอมเมนต์ต่อมาครับทหารไทยขึ้นชื่อเรื่องความอึดอยู่แล้วคลิปนี้ยิ่งตอกย้ำคอมเมนต์ต่อมาครับการสื่อสารระหว่างหน่วยดูราบรื่นมากนี่คือกุญแจสำคัญของชัยชนะคอมเมนต์ต่อมาครับไม่อยากเชื่อว่าจะได้เห็นฉากการรบที่ดุเดือดขนาดนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า แถวบ้านเราคอมเมนต์ต่อมาครับเขมรก็สู้ยิบตาเหมือนกันแต่ไทยมีความพร้อมรบและอาวุธหนักเหนือกว่าคอมเมนต์ต่อมาครับยกนิ้วให้หน่วยแพทย์สนามด้วยการลำเลียงคนเจ็บในพื้นที่แบบนั้นนรกชัดๆคอมเมนต์ต่อมาครับนี่คือตัวอย่างของ modern warfare ในป่าเขตร้อนที่ชัดเจนที่สุดคอมเมนต์ต่อมาครับทหารไทยใจสู้มากการบุกขึ้นที่สูงเสียเปรียบสุดๆแต่ก็ทำสำเร็จและปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้ครับไม่ว่าการเมืองจะเป็นยังไงทหารอาชีพคือคนที่น่าเคารพเสมอเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของภารกิจเนิน หกเจ็ดเจ็ด และความคิดเห็นจากเพื่อนบ้านของเราสำหรับผมแล้วคลิปเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่การโชว์แสนยานุภาพของกองทัพบกไทยเฉยๆนะครับแต่มันคือการยืนยันให้เราอุ่นใจว่ารั้วของชาติยังทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งเสมอแม้โลกใบนี้จะเปลี่ยนไปเป็นสงครามเทคโนโลยีแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วหัวใจของทหารที่กล้าฝ่าดงกระสุนเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินก็ยังเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดและทรงพลังที่สุดอยู่ดีครับต้องขอขอบคุณข้อมูลและภาพประกอบจากคลิปต้นฉบับของทางกองทัพบกรอยัลไทยอาร์มี่และขอสดุดีวีรกรรมของทหารกล้าทุกนายที่เสียสละเพื่อแผ่นดินไทยครับรวมถึงขอบคุณเจ้าของคลิปต้นฉบับทุกท่านที่ผมนำมาเล่าในวันนี้เพื่อให้พวกเราคนไทยได้รับรู้เรื่องความกล้าหาญนี้ครับผมทิ้งลิงก์ต้นฉบับไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวเข้มข้นแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thailand Story Today ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ